สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะเราจะมาแกะกล่องหิมพานต์มาร์ชเมลโล่นะคะจากหมดโม่สตูดิโอนะคะซึ่งเป็นน้องๆที่น่ารักมากๆค่ะตามไปชมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Trips in My Memory นะคะ ช่องนี้เราจะพูดถึงเรื่องราวของการท่องเที่ยวช้อปปิ้งไลฟ์สไตล์แล้วก็sharing เรื่องราวต่างๆ จากประสบการณ์ของ Knot นะคะ ก็จะพาทุกท่านเดินทางไปในที่ต่างๆนะคะ ก่อนอื่นใครยังไม่ได้กดไลค์กด subscribe อย่าลืมกดให้กันด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะ unbox ของใหม่อีกแล้วนะคะ กล่องนี้นะคะ มาจาก Motmo Studio นะคะ ข้างในคือของเล่นค่ะ ของเล่นหรือ เอ๊ะ หรือมูเตลู หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่แน่ใจนะคะ เขาคือหิมพานต์มาร์ชเมลโล่ค่ะ Let's see what do we have นี่ค่ะ ปกตินะคะ หิมพานต์มาร์ชเมลโล่คืออะไร หิมพานต์มาสัตว์หิมพานต์นะคะ หิมพานต์มาจากสัตว์หิมพานต์สัตว์ป่าหิมพานต์นะคะ ที่เป็นตัวสัตว์ในจินตนาการเนาะ ทีนี้ก็จะมีวัดต่างๆนะคะ ก็หลวงพี่ไม่อยากจะจ้างช่างแพงอะไรแบบนี้นะคะ ก็ปั้นเองหรือเป็นจินตนาการของท่านเองนะคะ ชาวบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ร่วมมือกันลดทอนแล้วก็ปั้นออกมานะคะ ก็เลยมากลายมี 4-5 ตัวนี้นะคะ มีนาคพังนะคะ แม่เหลา มอมนะคะ ตาสิงห์แล้วก็นาคโพดนะคะ ซึ่ง 5 ตัวนี้ก็อยู่ที่วัดต่างๆกันนะคะ ไม่ได้อยู่ที่เดียวกันเนาะ จะมีอยู่ช่วงหนึ่งนะคะ ถ้าใครไม่เคยได้ยินนะคะ ก็จะลองไปหากันได้ที่ Facebook นะคะ เป็นแฮชแท็กมาแบบว่ายาวๆแบบว่าดังมากเลยนะคะ กล่องนี้ในนี้นะคะ เป็นตัวที่ชื่อว่าแม่เหลานะคะ แม่เหลามีลักษณะคล้ายมังกรนะคะ นี่ค่ะ นี่ ตัวนี้ที่คุณจูดแกะออกมาแล้วก็คือตาสิงนะคะ ตาสิงมีลักษณะคล้ายสิงโตนะคะ คือตัวนี้ ตัวเป็นสีขาวนะคะ หัวปีแต่คอออกจะยาวนิดนึงนะคะ คือว่าตาคือตาสิงนั่นเอง สัตว์หิมพานต์คือสัตว์ในจินตนาการปรากฏในตำนานนะคะ เรื่องราวทางวรรณคดีไตรภูมิพระร่วง รามเกียรติ์ซึ่งสัตว์หิมพานต์อาศัยอยู่ที่เชิงเขาไกรลาสนะคะ บริเวณป่าหิมพานต์นี่ค่ะ นี่คือตาสิงนะคะ ซึ่งสัตว์ป่าหิมพานต์เหล่านี้ค่ะ ก็เป็นที่นิยมกันนะคะ เอามาวัด เอามาปั้นแล้วก็มาวางไว้หรือประดิษฐานไว้ที่บริเวณทางขึ้นทางลงของศาสนสถาน พวกอุโบสถวิหารต่างๆนะคะ ซึ่งเปรียบเสมือนภูเขาไกรลาสของดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์ทางวรรณคดีนั่นเองค่ะ นี่ค่ะ นั่นคือตัวแรกนี่คะ นี่คือตาสิงห์ จาก Motmo Studio นะคะ เรามาดูกัน เราจะรอให้คุณจูสแกะให้เรานะคะ อ๋อ เขาไม่ได้ชื่อมอสโมนะคะ เขาชื่อ Motmo Studio นะคะ ซึ่ง Motmo Studio เขาบอกว่าเป็นกลุ่มที่มีความสนใจที่จะนำเอาศิลปะวัฒนธรรมรวมถึงตำนานเรื่องราวดั้งเดิม มาประยุกต์สร้างสรรค์รูปแบบให้ร่วมสมัย เพื่อสืบสานและต่อยอดภูมิปัญญาและสร้างสรรค์ของ บรรพบุรุษแก่คนรุ่นใหม่นะคะ นี่ไปกดไลค์เพจเขาได้นะคะ น้องตัวนี้คือมอมนะคะ มอมน่ารักมาก มอมคือตัวอะไรอ่ะ โอ้ น้องชื่อมอมค่ะ ใครรู้บ้างคะว่ามอมหน้าตาเหมือนสัตว์หิมพานต์ตัวไหนนะคะ ถ้ายังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันฟังกันบ้างนะคะ นี่ค่ะ นี่คือน้องมอมนะคะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวน้องจะไปหา ภาพจริงๆของ สัตว์หิมพานต์มาร์ชเมลโล่เหล่านี้นะคะ ที่อยู่ตามวัดต่างๆที่เขาลงใน Facebook มาเทียบให้ดูกันนะคะ ว่าแต่ละตัวหน้าตาของจริงแล้วเป็นยังไงนะคะ ก่อนที่อันนี้คือเป็นล็อตที่ Motmo Studio เขาทำออกมาเป็นโมเดลนะคะ นี่อันนี้คือ แม่เหลาเนาะอย่างที่บอกค่ะ เซตหนึ่งมี5ตัวนะคะ คุณจูสั่งมาทั้งเซตค่ะ ตัวที่3นะคะ มาแล้วกำลังแกะอยู่นะ ตัวที่3ชื่อว่านาคพังค่ะ ไม่ต้องบอกกันนะคะ ว่านี่คือนาคค่ะ นาคพังค่ะ ทำไมถึงเป็นพังก็คือทรงผมค่ะ ดูทรงผมนาคไว้นะคะ นาคพังค่ะ แกะตัวต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่คือนาคพัง นี่ สวยงาม น่ารักนะ ตัวต่อไปที่คุณซุดกำลังแกะคือแม่เหลานะคะ แม่เหลากำลังจะออกมาแล้ว แม่เหลามีลักษณะคล้ายมังกรนะ น่ารักไหม <laughs> เฮ้ นี่คือแม่เหลาค่ะ ชิ้นงานของสตูดิโอนี้ดีทีเดียวนะคะ การลงสี ต่างๆนะคะ งานดีนะ สุดท้ายแล้วนะคะ เรามีตาสิงแล้ว มอมแล้ว นาคพังแล้ว แม่เหล่าแล้ว ตัวสุดท้ายชื่อว่า แน่นอนค่ะ นาคโพดค่ะ เรามาช่วยกันกดดันนะคะ
ตัวนี้นะคะเขาบอกว่ายังหาที่มาไม่เจอนะคะว่ามาจากวัดไหนนะคะ
นี่คือนาคโพดค่ะ จะสังเกตว่าสีของนาคเป็นสีฟ้าสีเหลืองนะคะ แล้วก็อันนี้เดาเอาเองนะ คิดว่าเป็นเพราะเกล็ดนาคคล้ายๆข้าวโพดนะคะ ก็เลยชื่อว่านาคโพดหรือเปล่านะคะ นี่ค่ะ น่ารักไหม นี่คือโมเดลทั้งหมดที่อยู่ในเซตหิมพานต์มาร์ชเมลโล่นะคะ
ต้องขออภัยด้วยนะคะว่าน็อตอ่านชื่อนาคสลับกันนะคะระหว่างนาคพังกับข้าวโพดนะคะก็คือจริงๆต้องสลับกันนะคะ ทุกชิ้นงานที่เห็นนะคะผลงานออกมาเนียนเรียบสวยงามมากทีเดียวเป็นโมเดลที่จัดทำโดย Motmo Studio นะคะก็คือเป็นการเอาภาพของจริงมาแล้วก็มาลดทอนแล้วก็สร้างขึ้นมาเป็นโมเดลโดย
5ตัว 1 เซตราคาเท่าไหร่คะ
Motmo Studio ซึ่งแต่ละสตูดิโอก็จะมีการ craft แล้วก็มีการใส่เอกลักษณ์ของตัวเองลงไปนะคะ
5 ตัวนี้ราคาเท่าไหร่คะ How much you want to pay for it? เงียบมากเลยนะคะ ไม่มีคำตอบทั้งที่นั่งอยู่ข้างๆนะ มี2แบบ ไม่รู้ราคาจริงๆ จำไม่ได้แล้ว เพราะจ่ายเงินไปนานแล้ว กับอีกแบบหนึ่งคือ ราคาเกินกว่า 300 บาท ซึ่งไม่ได้ขออนุญาตเลยบอกไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปไฟล์เอามาให้นะคะ ว่าจริงๆ เซตนี้ราคาเท่าไหร่นะคะ ถ้าใครชอบนะคะ สิ่งสายมูแบบนี้นะคะ อันนี้ยังไม่ได้มีการเขาเรียกว่า ทำพิธีใดๆนะคะ เป็นโมเดลที่มาจากสตูดิโอเลยนะคะ ก็ถ้าใครมีความเชื่ออะไรแบบนี้ก็สามารถไป ทำพิธีได้นะคะ อันนี้ได้ราคามาแล้วนะ หมดโม่สตูดิโอนะคะ MOTMO นะคะสตูดิโอสามารถไปกดไลค์เพจเขาได้นะคะ ราคาตัวละ 300 บาท ถ้าทั้งเซตนี้ราคา 1,450 บาทนะคะ ค่าจัดส่งต่างหากนะคะ นี่คือเพจของเขาค่ะ หิมพานต์มาร์ชเมลโล่ค่ะ สนใจก็สั่งซื้อกันได้นะคะ ไม่มีสปอนเซอร์นะคะ แต่ถ้าอยากจะสปอนเซอร์ก็มาคุยกันได้นะคะ ติดต่อกันได้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ นี่คือ มุมมูเตลูของเรานะคะ จริงๆก็ไม่ใช่มูทั้งหมดนะคะ มีพระพุทธด้วยนะคะ มีหลวงพ่อเนาะ แล้วก็มีวัดเครื่องรางต่างๆ มีพี่ไข่นะคะ ยันจากพี่ไข่ มีเหรียญลูกนิมิตพระราหูทรงครุฑนะคะ อันนี้ของเล่นข้างหน้าเนี้ย One Piece นะคะ เป็นของที่ซื้อมาถวาย ต้องบอกว่าเพิ่งถวายพี่ไข่ไปเมื่อเช้าค่ะ ของเล่นนะคะ แล้วก็นี่คือหิมพานต์มาร์ชเมลโล่ค่ะ ได้มาของคุณจูสนะคะ ไม่ใช่ของน็อต เดี๋ยวพอคุณจูสกลับบ้านก็จะขน สิ่งต่างๆเหล่านี้กลับบ้านค่ะ น่ารักไหม ถ้าใครชอบก็ ไปดูกันได้นะคะ